หน่อย
ไปโรงเรียน
อะไรหันหน้ามาหน่อย Kenta ใส่ชุดพร้อมไปโรงเรียนเลยใช่ไหมโรงเรียนชื่อว่าอะไรครับ
IGIS
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดโรงเรียนละเนี่ยที่เราไปมาโรงเรียนชื่อว่าอะไร
โรงเรียนอะไรครับ What
CGI
school?
ฮะ
เอา
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร Kenta
โรงเรียนวาอะไร
วาวี
Kenta มีเพื่อนไหมที่วารีอ่ะ
เดี๋ยวหกแล้ว
มี แค่ตาอยากเป็นองค์เรียนก่อนเรียน
เหรอ อืมแล้วคุณตะไปโรงเรียนแล้วคุณตะจะตั้งใจเรียนไหมครับ
ตั้งใจ
เหรอ แล้ว Kenta จะ มีขนมกินไหมที่โรงเรียน
มี
แล้วขนมอะไรอ่ะครูเขาให้กินอะไร กินอะไร Kenta ไปโรงเรียน Kenta กินอะไรบ้างที่โรงเรียนบอกคุณพ่อหน่อย
กินขนม
ขนมอะไร
ที่ เยอะกับเกด
อะไรเกียรตินะ
ก็ที่แต่ก็กินเลยว่า
อ่าเอ๊ะ Kenta ลองบอกคุณแม่ดิทำไมถึงอยากไปโซฟีเทลเพราะอะไรนะมีอะไรนะที่โซฟีเทล
มันมีสนามของผู้ใหญ่
อือฮะมีอะไรอีกอ่ะ
มี ต้องมาถึงไปที่
มันมีอะไรมันมีคิดขับไหม
นี่
แล้วคุณ Kenta อยากเล่นอะไรที่คิดขับ
ที่ ของวินอ่ะ
อืม นะ
ที่ตาเจ้าของวินอ่ะ
แล้วต้องทำยังไงถึงได้ไปโซฟิเทล
ก็
ต้องทำยังไงถึงได้ไปโซฟิเทล ไปโรงเรียนก่อน ต้องตั้งใจเรียนไหม แล้วต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานด้วยไหม ทำงานอะไร
ฟืนฟื
ทำทำงานอะไรคุณ
นฟืน
Kenta ช่วยคุณพ่อแม่ทำงานอะไรคุณ Kenta
ดูปุ่น
ดูดฝุ่นแล้วอะไรอีก
แล้วก็ เก็บของเล่น
อ่าถูกต้องแล้วทำอะไรอีก กินข้าวยังไง
กินข้าว
กินข้าวยังไง
เอาว่างไปนี้
กินข้าวเอง ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ว่าก็
อืม
นอนเด็ก ไปที่ขึ้น ไปโรงเรียนตาเบอร์เสร็จนี้
โอเค
ใช่ไหม
ครับผมได้เอา bye bye ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ว สวัสดีทางนี้ด้วยสวัสดีทางนี้สวัสดีครับทางนี้
ได้อยากอยู่กับคุณป้าป้าอ่ะ